น้องสิเดินทางไปฮ่องกงตอนนี้อยู่สนามบินขอนแก่นแต่ว่าได้ยินข่าวว่าฮ่องกง ฮ่องกงพายุเข้า ทอร์นาโดไต้ฝุ่นไต้หยังละว่ากันไปละพี่น้อง ว่าสิไปขอพรสิโดนกันสิ้นบ่นี่ สิไปขอพรให้ร้านฟินขับปังๆโตเกียวมิวสิกปังๆตัว แต่ว่า ผู้ใดอยู่ฮ่องกงคอมเมนต์เข้ามาแน่ว่าเป็นไงแน่เป็นแต่สมหวังไอ้เอิบอยู่บ่ ซี่แง่แกบ่ได้แน่นี่ความหวังของประเทศไทยนั่นนี่ไปนะพี่น้อง วางไหนดีเขาจะไป ฮ่องกงมื้อนี้ มันเป็นตลอดมันเป็นแต่อันนี้บอ กัดเบื้องข่าวอยู่เขาว่าอันไฟบินเลื่อนหลายไฟแต่ว่าไฟของไข่บ่ทันได้เลื่อน แต่เรียกว่าเอ๊ะ ฮ่องกงมันเป็นแต่ได้ไปฮอดบอ จะได้อัปเดตจะได้พี่น้องเด้อผู้ใดทั้งคุณก็ได้ ว่าสิไปไหว้พระขอพรสันดี อืม
วันเกิดอีหนุน
ไอ้ครับไอ้ครับ
มีคนมาหลายคน
ตาปกติพวกเขาใจเข้ามาพิธีการเลยนี่เอาธรรมดา
โอเคแบบ one two three Happy birthday
เออ อ่า
Happy Happy birthday Happy Happy birthday birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday
โอเคครับมาครับ
โอเคครับวิธีการเลยครับ
เราจริงจังแล้ว มาเราจะร้อง Happy Birthday เวอร์ชั่นปกตินะครับช่วยกันนะครับ อ่าตาตาขึ้นให้หน่อยครับ อ่า
Happy birthday
โอ้บอกคุยเอ้ย
กูว่ากูไม่ได้เกิดหรอกพวกเนี่ย
เอาเลยครับ
ที่นี่ ร้องเพลงเองบอก
Happy Birthday
Happy birthday to
เอา
โอ้ยคุยเอ้ยว่าตรงที่
you.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday โอเคครับก็
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่ สละเวลามาร่วมงานในวันเกิดของนุ่นปีนี้นะคะขอบคุณพี่ชายสุจิราโคตรดีใจไอที่ได้มาหูจักกับไบเบิ้ลนะคะ
ของเพื่อนมันคือ
ถึงไอแล้วสิปากมานะคะ แต่ว่าแม่งโคตรจริงใจใจโคตรใหญ่ นะคะ จริงๆไอ้มาเมื่อไหร่อย่างเลยทุกคนไม่มีค่าจ้างนะคะ แต่ว่าพี่พี่ก็มานะคะใหญ่ใหญ่ใหญ่มันผู้ให้ โคตรเป็นเกียรติไอ้โคตรดีใจที่ได้มารู้จักกับพี่เบิ้ลปทุมราชถามว่าไอ้ประมาณได้พอได้ เออ ก็ได้ค่ะ งานงานเราก็หลายนั่นว่าแต่ว่าแกยังสละเวลามาหาเรานะคะ
แม่น อืม ประมาแห่งดีเลยประมาแห่งดีเลย
ก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่แม่งใจใหญ่กว่าชื่อเสียงขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแขกทุกคนด้วยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
เดี๋ยวให้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่อวยพรนะครับ
ขอบคุณชายสันติด้วยนะคะ พี่ตาต้าพี่ต้องเต
อ่า
ชาเน่อธิสันนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่วินวิลเลียมนะคะ ที่สละเวลามาหาน้องนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยค่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ว่าสละเวลาตรงนั้นนะคะ มาร่วมจัดกิจกรรมมาอวยพรวันเกิดของหนูในวันนี้ ขอบคุณพ่อกับแม่นะคะ
อ่า
ที่ เลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะ ขอบคุณที่ให้ได้มาลืมตาดูโลกนะคะ แม่ อาจไม่มีคำภูมิใจออกมาดังๆ แต่ทุกการกระทำคือกำลังใจที่ดังที่สุดที่ลูกได้ยินเด้อ แม่เท่านะคะ แม่เท่ากับเป็นคนที่แบบว่า สร้างสอนคือกันค่ะฮักแม่เท่าฮักพ่อฟูคือกันค่ะ นะคะ ก็ไม่ พูดเยอะนะคะ วันนี้ก็มาเป่าเค้กกันนะคะ จะได้สนุกสนานกันต่อนะคะ อ้าว คุณพี่
ก่อนที่จะเป่าเค้ก
ไม่ยังไงเค้กไก่ยองหรอ กูสิซูนแล้วล่ะ
อย่างนี้แล้วกันให้ผู้ใหญ่สักคนหนึ่งเป็นตัวแทน อวยแพนอวยพรอวย
อ่ะไปบักได้หน่อยบอก
ผู้ใดดี นายหน่อยอวยพรคุณแม่บอก
ไอ้ไอ้ เออให้ลูกมันบอกให้ลูกมันบอก
ให้พ่อได้พ่ออวยพร
พอเว่าอหย่างจักหน่อยแน่
น้อง เป็นตัวแทน
ครับผม
ครับ วันนี้บอกภาษาอีสานบ้านเฮานะครับขอให้
ครับพ่อ
ขอให้ลูกสาว
พ่อพ่อกล้องอยังพุ่นกล้องอยังพุ่นกล้องอยังพุ่น
พอพอต่อเลยครับ
ครับในรายการมีลูกสาววันเกิดของลูกสาวขอให้ เฮงๆปังและคณะกรรมการพี่วิน มีคนเป็น พัฒนา คนเลยครับขอบคุณครับ
ตั้งบอก
ขาดอีกคนนึงครับอีกคนนึงอีกคนนึง
คนนี้ขอได้ไหมคือทุ่มเทกันมากเลยช่วงเวลาอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเตรียมของขวัญวันเกิด อยากให้น้องไส้ของพี่อวยพรให้แน่เด้ออีหลาเด้อเอาบอกลา
ใกล้ๆกัน
ไอไอไอวิวไอวิวใส่ไอวิวไอผลใส่ เราเล่นเราเล่นไอ กา กา เฮ็ดซิกแพคอยากเห็นว่าท่านวะขอเวลาเลยเด้อ ปูดซิมขนมหลายแห้งตอนนี้ผมว่าท่านไม่ถึงเมื่อไหร่วะ แต่ก็ เติบโตอย่างสวยงาม เบิ่งอยู่เสมอ เฮ้ยมีความสุขมีความสุข
กอดกันกอดกันกอด
ก่อนก่อนได้ก่อนได้
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณที่
เออ
บอกว่าขอบคุณที่ในมือที่เขาพบหัวใจเจ้าของแต่ยังมีตัวที่หัวใจเขา รู้สึกว่ารู้สึกว่าการที่มีเซียนอยู่ข้างๆมันทำมันมันรู้สึกว่านุ่นผ่านไปได้ทุกอย่าง จริงๆเป็นกำลังใจที่ดีเช่นคนคือคนที่อยู่กับนุ่นทุก ช่วงชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงสตรองช่วงที่แบบนั่งไห้น้ำกันวันที่ไม่มีตังค์กินข้าวนะคะจนจนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่ไปไหนไม่รู้ว่ามันติดสัญญาอะไรหรือเปล่านะคะได้ติดสัญญายังบอกระบองนะคะแต่ว่าก็อยู่ตรงนี้นะคะถ้าพูดถึงความสบายใจนะคะหนูจะนึกถึงเชน นะคะเชนคือความสบายใจ การที่เราเหนื่อยมาการที่เราคิดไม่ออกนะคะแค่รู้ว่ามีเชนนะรู้สึกว่านุ่นนุ่นผ่านทุกอย่างไปได้นะคะก็คือความสบายใจของนุ่นนะคะ